โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม rov มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม rov มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม rov ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม rov และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ แอท เมโลท็อปอัพ อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลย
To pick.
それ。うん。や会うと見えこそ天の足りよう。
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้มาดูรีวิว skin ของเทวนา skin นี้กันนะ เป็น skin ระดับ ultimate เลย ก็ใครสนใจเข้าไปดูกันได้นะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูกันเลย โอเคครับ ก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมกันแล้วเนาะ มาดู skin นี้ของเทวนากันนะ ก็เดี๋ยวขอปรับ item นี้นิดนึง ชึบ แล้วก็โอเคไหมนะ อืม อันนี้เป็นอันนี้ละกัน ทารอน โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้
ここに残ったのは、ある約束を果たすため。
โอเคไปกัน ก็ซึ่ง skin นี้สวยมากเลยนะ เรายังชอบเลย skin นี้ น่ารักดีจริง เอฟเฟกต์ก็โอเคนะสำหรับ skin นี้ ได้มาตอน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้มาตอนอัปเกรด skin มั้ง
峰のもみじ、
น่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่แหละ
落ち積もり。
<laughs> โอ๊ย นี่เนี่ย ที่แรงอยู่นะเทล ใช้ได้ใช้ได้ ชอบชอบอยู่ หลังๆรู้สึกติดใจเทล <laughs> ไม่รู้อนาคตถ้ามี skin เทลอาจจะต้องซื้อแล้วหรือเปล่านะ <laughs> เราต้องดูอีกทีหนึ่งนะ โอเค ก็เอ่อเกมนี้ก็โอเคนะมาพร้อมกับ
この地、我がまま。
skin มิโกะของอารัมด้วย ก็เข้ากันดีเนาะ เป็นมิโกะทั้งคู่เลย ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> จริงของอารัม skin นี้ก็สวยนะ เราก็มีเหมือนกันนะ <laughs> เผื่อว่างๆเดี๋ยวทำรีวิวไว้ให้นะ ชึบ อะไรนะมอทอทำอะไร เอ้ย นี่เนี่ยโอ้ยไม่โดน นี่เนี่ยนี่เนี่ย ฮึบ อืม ฮึบ โอเคแล้วก็เป็นทารอนแล้วกัน นี่เนี่ยเต้น ถ้าเต้นน่ารักเนาะสำหรับเทลอืม เราควรได้หันมาทางนี้ไหมเนี่ย
万物の声。
ไม่ <laughs> เป็นไรมาละคลิปมาละ ฮึบ ฮึบโอ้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 ย
姿を現せ。
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอ้ยเอ้ยโอ้โหตอดตอดตอด โอ้ยเลือดเกือบหมดเลยอะมอทอส นิดเดียวเอง อือ โอ้โอ้แพนด้าแพนด้าน่ากลัวมากเลยอะโดนล้วงแน่เลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงดี เอาไงดี เฮ้ย อย่านะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะไม่คือเราวิ่งหา
ここに残ったのは化け狐の
เอ้ยโดนคิกซี่ แต่ไม่เป็นไร ไม่มีใครเข้าอะถ้าเมื่อกี้มีคนเข้านะจับไว้เรียบร้อยไม่เป็นไรเลเวลสี่แล้วมา อู้อู้ เกือบแล้วเวลาคิกซี่ <laughs> เอาออกมาก่อน โอเค นี่นี่ เออ เออโอ้โอ้โอ้
峰のもみじ
ฮึบฮึบฮึบเข้ามาซี่เข้ามาซี่
つもり。
เข้ามาเข้ามา โอ้โอ้โอ้เจ็บ โอ้ยลึกเกินไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยโอ้ยแพนด้าทำแพนด้าไม่เข้านะ โอ้ย แพนด้าล้วงอ่ะเละเละแล้วเฮ้ยจะรอดไหมเนี่ยโอ้โหไม่น่ารอด โอ้โห โอ้เราตายคนเดียวอ่ะ
神託を
<laughs> อะไรเอาใหม่เอาใหม่
担う。
โอ้ยแย่ละจะแจกไหมเนี่ย ถ้าเริ่มเกมมาก็ไปละ <laughs> โอ้
汚れを払い、神の力を解放する。
เยี่ยม สนิททำดีไปไปต่อ ฮึบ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมอทอสออกมอทอสนี่เด้ เออทำดีซาต้า โอ้ซาต้า double kill เลยอ่ะ เก่ง โอ้ไม่ได้ kill เสียดายจังไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ เอาไม่เก็บใช่ไหมเราเก็บเอง
万物の声。
โอ้ใจว่าจะเก็บคิดว่าซาต้าจะเก็บเลือดสิ โอเคมา เอาใหม่เอาใหม่ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ โอ้ยโอ้ยไบรท์ไบรท์ไบรท์ เออ
この地は。
我が守る。
เออพูดถึงไบรท์แต่ skin โทจิโร่จะเข้าเลยเนาะ เออ ลังเลอยู่เหมือนกันนะ จริง skin โทจิโร่มันสวยนะ แต่คือแบบไม่ค่อยได้เล่นไง คือเวลา skin เข้ามาก็ต้องคิดอีกทีอะว่า เอออันนี้ได้เล่นหรือเปล่านะ เออ โอ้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 เละแหละเละเละสภาพ ยับ เออเยียบเยียบเออโอ้ไอ้ไบร์ทเหรอไบร์ทเหรอเออเออเออโอ้โอ้ไบร์ทไบร์ทจ้องฆ่าเราเลยนี่นะ ไปละบาย ไม่ไหวเลือดไม่ไหวแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ
ここに残った
warp ไม่ไม่ไม่เอา warp ให้มันเห็นนะ
ある約束を果たす。
skin skin แพงเอ้ยแต่ถ้า warp สวยถ้า warp สวยชอบมาก นี่เนี่ยแต่เมื่อกี้ก็คือถ้าโดนล้วงนะก็คือไปแล้วนะ <laughs> โอ้แล้วดูดิ skin แบบแนวมิโก้สองตัวอยู่ด้วยกัน
殻は炎、ラリにし者。
โคตรสวยเลยอ่ะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ก็อย่าลืมไปหาลองสุ่มได้นะ หรือก็ไปซื้อ skin กันได้นะป้ายยาป้ายยา <laughs> มันสวยจริงๆ โอ้โอ้โอ้หมอทอด คุณหมอทอด เข้ามาสิ เข้ามาสิ
万物の声。
เข้ามาสิ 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 เออ เออ เอ้ย เออ นี่เนี่ย นี่เนี่ย อืออืออือไงไงโอเคคือ โอ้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 เกือบแล้ว
金玉よ、
เกือบแล้ว
姿を現せ。
เกือบแย่ เกือบแย่เกือบแล้ว เกือบได้แล้ว เอ้ย
金領の矢。
ชึบ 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 โอ้ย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 
峰のもみじ、
ชึบ ชึบ
つもり。
อือโอ้ย เจ็บนะ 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 เจ็บ โอ้ย ไม่ถึง เอาใหม่เอาใหม่อ่า เอาไงดีเนี่ย คือออก เออ ออกเป็นอะไรก่อนดี เอาอะไรติคีอ่านตีให้เจ็บเจ็บ เอาให้เจ็บ เจ็บแล้วต้องจำ
ここに残ったのは、ある約束を果たすためだ。
<laughs> นี่ ฮึบ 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 โอเค เอาไงดี ตีป้อมแล้วกัน เออ ปล่อยเพื่อนไป โอ้ยไฮยาเตะ เออ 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 โอ้ย อยากให้แทงกลับมาจังกลัว กลัวไฮยาเตะจุง เออคิวไฮยาเตะจะมา เก็บ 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 อ๋อไฮยาเตะไปนู่นแล้วเหรองั้นเราดันล่างยาวๆเลยนะ เออ เออ เออเอาไงดีนะ เหมือนไม่มีใครมา เดี๋ยวรันล่างให้แล้วกัน นี่ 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 ไปแล้ว บาย ป้อม
我が守る。
บาย เย้ได้หนึ่งป้อมก่อนฝั่งนู้นอีกดีใจจัง <sighs> ชุบ อ่ามามาเคลียร์มอทอสกัน คือโอ้ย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  โอ้ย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 มาสิมาสิเข้ามาสิเข้ามาเข้ามาเข้ามามาสิอย่าหนีนี่ <laughs> สู้นะสู้นะ
姿を現せ。
นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ากลัวจุงเบย เอ้ยเกือบโดนแล้ว
万物の声を。
โอ้ยน่ากลัวตรงคลิกซี่นี่แหละ เออนี่เนี่ยเออเออเออโอ้ย เยี่ยมได้คิวด้วย เออ โอ้ยโอ้ยเอ้ย double kill หรือคิดว่าจะได้ triple สักหน่อย อ่ะเคลียร์เคลียร์เคลียร์ เรียบร้อยกลับบ้าน แม่เมื่อกี้ถ้าได้วาร์ปพร้อมกันน่าจะสวยนะเนี่ย เฮ้ยแล้วก็ซื้ออะไรดีอะ เออมูลาแล้วกันมูลามูลา เขามีมอทอสอะเนาะ
峰のもみじ。
ฮึบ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  ไปไหนดีไปบนไปล่างไปกลาง โอ้ยไบรท์เหรอ เฮ้ยเฮ้ยมิโกะไหวไหมอ๋อเลือดเต็มอยู่มองผิดเมื่อกี้ตาลายโอ้ย น่ากลัวจังเลยเอาไงดี เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เข้ามาซี่เข้ามาซี่ <laughs> โอ้ยโดนปะ
ここに残ったのは
ไม่โดนปะหรือโดน
ある約束を果たすため。
โอ้ยแต่คิวไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่ โอ้ย พูด โอ้ยเสียดายอันติจังอันติโอ้ยเฮ้ยมันมีแต่มีแต่คนเล็งเราอะทำยังไงดี เฮ้ยเหนื่อย โอ้ย โดนอีกแล้ว มาซี่ไบรท์เข้ามาซี่ไบรท์ ไบรท์ใช้อัลติเมทสิ <laughs> โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
殻は炎、波にし者。
โอ้ยแพนด้าเข้ามาอีกแล้ว โอ้ย ชอบหนีอะอย่าหนีดิ ได้เหรอ โอ้ยเพิ่งเกิดมา นี่ก่อน เอ้ยเอ้ยนิดเดียวเองเมื่อกี้โอ้โห ไม่น่าเลยโอ้โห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  โอ้โหที่ยืนคือแบบแย่มันมาแย่ไหมเนี่ยโอ้โอ้โอ้ นั่นมาสิเอออีกนิดเดียวเอง โอ้เอาซาตาเอาไปเถอะ โอ้ยเมื่อกี้นิดเดียวเอง โอ้ยเสียดายโอ้ยมาให้ยิงเดี๋ยวนี้นะ โอ้เอาจะยิงคลิกซี่ เนี่ยเวลายิงอัตโนมัติมันมันเล็งเป้ายากอะ โอ้ยอยากได้ยิงคิกซี่เมื่อกี้ไม่ได้อยากยิงป้อมเอาแต่ป้อมแตก เอ้ยอีกนิดเดียวเอง เออช่างเถอะ เออเสียดายอ่ะเมื่อกี้จังหวะหลายรอบแล้วพลาดตลอดเลยอะ ยิงป้อมแก้แค้นก็ได้นะ อุ้ยนี่แหละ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  อ่าอยากได้ อยากได้คิวอ่ะเมื่อกี้โอกาสมากเลยเออเสียดาย อ่ะช่างมันเอาใหม่เอาใหม่ เนี่ยเมื่อกี้อาจจะได้ทั้งสองคิวเนี่ย ไม่เป็นไรเอาใหม่ตาหน้า <laughs> ไม่ครั้งหน้าเลยละกัน เอามูลามาละ เพราะว่ามันมีมอทอสอะเนาะ ต้องละลายมอทอสก่อน ยิงไม่ค่อยเข้าเลย เออ มาช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยกันตีดังหน่อย จะได้ปิดเกมไวๆใช่หรือเปล่านะ <laughs> เออเออ เออ เยี่ยมไปลาดเขาอีก โอ้ยเนี่ยพออยากลาดไม่ได้อยากลาดอันนี้นะอยากลาดคิวอะคิวฮีโร่ไม่อยากลาดแบบ dark อะไรเงี้ย อายอายอายอย่าเข้ามา เฮ้ยแพนด้า เนี่ยว่าจะลาดเขาสักหน่อยก็ไม่ได้ <laughs> ก็คือ assist ไปสิบเอ็ดแล้วนะ
胸の
ก็คือ assist เท่า kill ฝั่งนั้นนะคืออะไรก่อน โอ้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  อย่านะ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 เออเออไม่ได้ kill เลย <laughs> ไม่ได้ kill เลยอุ๊ย แต่เก็บหมด ไม่ธรรมดาเนี่ย นี่ตอนนี้คือ assist เกินกว่าที่ฝั่งนั้น kill แล้วเนี่ยฝั่งนั้น kill ไปสิบสองแล้ว assist ไปสิบสาม โอ้ย assist เก่ง แต่ kill ไม่ได้เลย เสียดาย เฮ้ยปิดเกมมาได้ไหมเนี่ยเอารีบจบโอ้ยฝั่งนี้เกิดก่อนนะ นี่อุ้ยโดนด้วยโดนใบด้วยโอ้โหไม่มีใครเข้าไม่เป็นไร โอ้ยอยากจบเลยฮะ โอ้ยตายแล้วไม่มีคีปกัน มานาก็หมดโอ้ชีวิต เศร้าอ่ะเศร้าใจโอ้ย นอ
殻は炎となりにし者。
เออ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  นี่นี่ ทำอะไรก็ได้ตีป่าไปแล้วโอ้ยโอ้โหไปละชัดดาวไปหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวช่วย เฮ้ยมันมามากอกลางเราจะโดนลาดไหมเนี่ย นั่นไง โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ไม่โอเคเลยที่ยืน ตำแหน่งไม่โอเลยอะ โอ้โอ้ช่วยหน่อยซาต้าช่วยหน่อย โอ้ยใครนะโอ้ยคิกซี่ขี้ขโมย
An ally has been defeated.
ไม่ไหวละครับก็ได้หัวเละ ตายละแพ้แน่เลยเกมนี้เมื่อกี้เหมือนจะชนะแล้วเหมือนจะชนะแล้วว่า โอ้ยอะไรเนี่ยแพ้แน่เลย
Defeated.
ช่วยด้วยดิ
Your
แล้วเหลือเราตัวเดียวโหทำอะไรได้ carry ตัวเดียวเออ
Your team has destroyed a tower.
Help me please <laughs> ช่วยผมด้วย เออ assist ไปสิบสี่โห อยาก kill สักสิบสี่แต่ assist แค่สามสลับได้ไหม
万物の声を聞
โอ้ย kill ยากจัง
金狐よ、
โอ้
姿を
An enemy has been defeated.
เออ โอเคไปต่อไปต่อ ไปต่อ โอเค ของนี้แล้วกันทารอน
ここに残ったのは、ある約束を果たすため。
ใช่ทารอนปะลืมชื่อเมื่อกี้อ่านชื่อไม่ทัน ไอ้ดาบที่มันจะตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดลดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออ ลืมชื่อลืมชื่อใครรู้คอมเมนต์ชื่อได้นะ <laughs> โอ้ยอีกนิดเดียว โอ้โอ้โอ้ย ดาวกระจายสังหารเมื่อกี้ น่ากลัวจริงๆเลยนะ โอ้ยลุ้นจะแพ้ไหมเนี่ยหรือจะชนะ
峰のもみじ。
คือมันแบบสูสีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเกมเนี้ย อ่ะ ว้าวโดนเปิดตาซะแล้ว เอ้ยคลิกซี่น่ากลัวมาก โอ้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 ย อันตรายมาก อ่า โอ้ยเจ็บหัวเลย <laughs> รู้สึกเจ็บหัวขึ้นมาทันทีเลย โอ้ยเจ็บ ไม่ไหว อ้าว โอ้โอ้ไบรท์ไบรท์ไบรท์อย่าเข้ามา เออเออเออ โอ้โห โอ้ยไบรท์กับเราเอ้ยเราไป โอ้ยเมื่อกี้ถ้าเราไม่กดดูดเลือดก็คือน่าจะแย่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค เออเดี๋ยวตีป้อมให้ เอ้ยนิดเดียวเอง อุ้ย โอ้ยกลัวเมื่อกี้ว่าแบบไปแล้วอะไรเงี้ยโอ้ไม่ไหวกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายกลัวจังเลย เออ โอเคนี่ไงฟาเรนทูธเออใช่
殻は炎となりにし者を。
นี่ไง โอเคของจะเต็มแล้ว แต่ได้คิวแค่สาม <laughs> เศร้าจังชีวิต นี่เนี่ยปักปัก เฮ้ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย
ここに残ったのは、
เร็ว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 
ある約束を果たすため。
โอเค เฮ้ยเหนื่อย
金狐、姿を現す。
เราแย่งป่าแล้วนะ ไม่สนแล้วไม่สนแล้วป่าก็ด่าแล้วนะแย่งทำไมแย่งครีมทำไม ไม่อยากให้ป่าเกินหรอ เออ อ้าวป่านิ่งไปเลยขอโทษ หรือพิมพ์ด่าไปแล้วเขาพิมพ์อะไรอยู่เปล่าอ้าวไม่มีนี่โอ้ย
峰のもみじ。
ขอโทษป่านะครับถ้าไม่เห็นคลิปลงนะย้อนหลังขอโทษนะครับผมขอโทษ ป่านิ่งไปแล้ว
An ally has been defeated.
อะไรขึ้น ป่างอนหรือเปล่าเนี่ยไม่งอนนะขอโทษขอโทษ
仙人の巨
เออเออเออ
姿を現す。
เออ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 ใครจะได้ป่ากับเราใครจะได้ ปรากฏอีกฝ่ายได้ เออ โอ้โอ้ยโอ้ยสงสารป่าจังเลย
An enemy has been defeated.
โอเค อย่างน้อยทีมเราได้ดาร์กก็ยังโอเค
An ally has been defeated.
กลับบ้าน โอ้โหไบร์ท แม่ ละสายตาไม่ได้เลยนะ
Enemy onslaught.
โอเคเรามาแล้วไบร์ทมาสิมาเจอกับเราหน่อย
Your tower has been destroyed.
โอ้ย อุ๊บ เจ็บ
万物の声を聞こう。
เจ็บเลย โอ้ยเดี๋ยวชนะไหมในเกมนี้
Your tower has been destroyed.
มันครึ่งครึ่งอ่ะ โอ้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 ยเดี๋ยวเราเข้าไปกำลังไปแป๊บนึงโอ้บนละสายตาจากบนไม่ได้เลย เออเออเออ โอเคเรียบร้อย
殻は炎となりにし者を。
กำลังไปกำลังไปแป๊บนึงโอ้ไปบนหรือไปล่างไปกลางดี <laughs> ยังไม่ถูกไปทางไหนดี อืม โอเคของฟูแล้วนะ
ここに残ったのは
ต้องออกอะไรปรับเปลี่ยนไหมเนี่ย
ある約束を果たすため。
มั่วหมดเลยตอนนี้เราก็เล่นมั่ว <laughs> โอ้ย
仙人の巨
นี่เออเออ นี่เนี่ยนี่นี่นี่เค ไปไปกลางไปกลาง โอ้ยเคลียร์ creep ก็เหนื่อยแล้วเนี่ย แค่เคลียร์ creep ก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
この地は我が守る。
เก็บคิวยังแทบเก็บคิวไม่ค่อยได้เลย หรือเราเป็น support ที่จริงแล้ว
化け狐の矢。
ที่จริงที่จริงฉันไม่ใช่ carry แต่ฉันเป็น support จะเล่นมุกว่าฉันเป็นประธานบริษัทก็ไม่ได้ไง <laughs> โอ้ยตลกโอ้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 
An enemy has been defeated.
เนี่ยข้างบนก็ละไม่ได้เลย
Enemy bloodbath.
คลิปพวกนี้มันอันตรายจริงเลยนะ เอ้ย โอ้จะเก็บได้ไหมเก็บคิวโอ้ไม่ทัน โอ้ยจะเก็บคิวเก็บไม่ได้เลย
Enemy dominating.
ชีวิตคิดว่าจะเก็บได้แล้ว เอาไงดีกับชีวิตตรงนี้ อ่ะตามอารามก่อนแล้วกัน เอ้ยเอ้ยกลับแล้วอารามกลับแล้ว
殻は炎
โอ้ยที่จริงวาร์ปในนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
なりにし者。
เสาโทโรอะไรนะ อะไรนะ อะไรเสาอะไรโทโรอิอ๋อถ้าจะไม่ผิด เออนั่นแหละนั่นแหละชอบสวยสวยสวย เอออยู่ในพุ่มไม้ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย เห็นเป็นอะไรเดี๋ยวอันนี้แล้วกัน
ここに残ったのは、ある約束を果たすためだ。
เอ๊ะมันจะช่วยไหมนะ อย่างน้อยมันก็จะตายยากนิดนึงแต่ว่ามันก็เสียนิดๆหน่อยๆเอ้าไม่เป็นไรมั้ง กลัวโดนล้วงไม่ใช่หรอก ถ้าโดนล้วงคือจบแล้วนะ โอเค เอออ้าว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  ไปไหนกันนี่สิเออ เออโอ้ตำแหน่งเราดีมากเลยอาจจะคิวได้นั่นไงเนี่ยแพนด้า เนี่ยฉันว่าแล้วมันต้องมาล้วงเรา เออ เออเหนื่อย น่ากลัวมาก ปี้ลาช็อต ในรอบลายโอ้โอ้ตายตรงนี้แหละ <laughs> เศร้าอ่ะ โอ้หรือกลับเป็นดาบดูดเลือดดีกว่าไหมหรือยังไงดี โอ้ย เหนื่อย โอ้ยยังไงดีนะ ยังไงดียังไงดี ฮึบฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหวไหมไหวไหมโอ้ยไม่ไม่ไหว อยู่กอดไปแล้ว เออ เราคิดถูกคิดผิดเนี่ย อืม อ่ะช่างเถอะเอาไหนไหนลองลองอันนี้แหละ ว่าแต่เมื่อกี้ก็ช่วยไหม อืมเมื่อกี้ตอนใบเข้ามา อืม assist ไปสิบเจ็ดเออ <laughs> ที่จริงเราฉันเป็น support นั่นเองเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเออสัญลักษณ์เก่ง
神
รอดไหมไม่รอด ใช่ฮายาเตะที่จริงมันพลิ้วมากเลยนะฮายาเตะ
皆を守る。
เล่นดีๆคืออย่างพลิ้วอ่ะรอรอรอไว้พร้อมแทงแล้วกัน เออ ได้แต่ support เออโอ้ยไม่โดน ได้สตาร์เก่ง
万物の声を聞こう。
เฮ้ยไปไหนกันเออดีดัก จะไหวไหมนะ อืมเงินแบ่งรับแบ่งสู้อ่ะเออ นั่นสิเอาไว้กันตัวหลวงไม่ใช่หรอก
殻は炎と
เออ
なりにし者。
เอ้ยเยี่ยม สวย
Retreat!
โอ้โห อารามจะรอดไหม โอ้โอ้เสียดายอ่ะ โอ้โหไฮยาเตะฝั่งนั้นคิวไปสิบสอง
ここに残ったのは、ある約束を果たすため。
เออ โอ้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 น่ากลัว น่ากลัวจริง
Keep an eye on my
ๆมานี่มานี่โอ้ซานีห้าวเกิน เอ้ยต้องได้นะต้องได้จะช่วยจะช่วย
An enemy has been defeated.
เยี่ยม เออสุดๆไปเลย
Clear minions in Slayer
ชึบชึบชึบ
峰のもみじ、
นั่นจบเลยได้ไหมเนี่ย
落ち積もる。
กลัวเหลือเกิน
Ultimate.
เออ อุ้ย อุ้ยอุ้ยมอทอสมอทอสมอทอสช่วยด้วยช่วยด้วยมอทอสเข้ามา โอ้ยิงไม่ถึงไง โอ้อะ อันติว่าโอ้ไอซาต้าโหดไปแล้ว นนปะไม่ซาต้าโดนเก็บซะงั้น
万物の声を。
An enemy has been defeated.
เอ้ย
Double kill.
เออเอ้ย
亡き魂を鎮め。
อุ้ยเก็บได้ กูกี้เก็บได้โอ้ จบเลยจบจบจบ triple kill โหดแล้วดู assist ไป ยี่สิบ kill ได้เจ็ด รู้แล้วอยากจบเหมือนกันไม่มี creep เข้า อ้าอยากจบเออเออโอเคเยี่ยมจบเลยจบเลย <sighs> โอ้ยตื่นเต้น คิดว่าจะแพ้ซะแล้ว <laughs> โอเคครับ โอเค ชุบ โหมดได้ที่สองที่หนึ่งใครซาตาแน่เลย ได้ triple kill
My soul is sword.
อืม
It cannot be shattered.
นี่ก็ไม่แปลกนะซาต้าเข้าไฟบ่อยนะ เออโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมาดูสกอร์กัน เออเอาไปคนละหนึ่งไลค์ โอเคครับฮึบ เนี่ย skin สวยปะสวยปะ <laughs> อย่าลืมไปหาซื้อกันนะ skin มันสวยมากทุกคน เอ ก็ของก็ full อยู่นะ เข้าไฟไปยี่สิบแปดโอ้ไม่ธรรมดาเราก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ โอเคครับก็คิดเห็นไงกับ skin นี้คอมเมนต์บอกกันได้นะก็ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์เราทั้งสองเจ้าด้วยนะเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม rov แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจ Melo Top Up เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนเพราะใช้เพียงเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะฝากแชร์คลิปให้เพื่อนๆด้วยขอบคุณครับสุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะบาย